นี่คืองานหนังปลากระเบนที่มีความเงาและแวววาวที่สุดเลย นั่นก็คือกระเบนสานนั่นเองนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าสามพับปลากระเบนสานขัดเรียบมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน เริ่มต้นที่สีดำพี่ๆขาตัวนี้ราคาส่งออกอยู่ที่ใบละ 3,000 กว่าบาทเดี๋ยวให้ดูราคาส่งออกก่อน เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ขายที่ไทยนะคะ ปกติส่งไปดูไบดูไบจะชอบงานที่มีความแวววาวแล้วก็โดดเด่น พี่ๆขาดูนี่คือรหัส QR code นะคะสำหรับ ตัวงาน กดโฟกัสให้พี่หน่อย ราคาส่งอยู่ที่ใบละ 3,000 เห็นไหม 3,750 บาท ราคาส่งนะพี่ๆ ทั้ง QR code ทั้งแหล่งผลิตจะอยู่ตรงนี้อ่ะพี่ๆดูชัดๆนี่ เห็นไหมมันมัวนะกล้องมันไม่ชัดอะค่ะ 3,750 บาทอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือนะคะน้องเอ๋ก็ได้งานที่ทำยากที่สุดในบรรดาหนังปลากระเบนเนี่ยมาจัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ ใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 7.5 นิ้วนะคะ สูง 4 นิ้ว ค่ะ เฉพาะราคาส่งถ้าไปถึงที่ดูไบใบนี้ก็จะอยู่ที่หลักหมื่น น้องเอ๋จัดให้พิเศษเพียงใบละ 2,100 บาท งานตัวนี้เป็นงานที่ผลิตยากที่สุดในบรรดาหนังปลากระเบน และที่พี่ๆเห็นนะคะ ตัวนี้ก็คือมันจะมีความสวยแล้วก็เงางามโดดเด่นไม่เหมือนใคร สีที่1ค่ะ สีดำในบรรดาหนังปลากระเบนตัวนี้เงาแล้วก็แวววาวที่สุดแล้วนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีเขียว เห็นสวยๆเงาๆแบบนี้ สวยๆเงาๆแบบนี้นะคะ ฝีมือล้วนๆจ้า ทุกคนจ้าน้องเอ๋ให้ดูค่ะ สีเขียวสวยและเงาแวววาวมาก การที่จะผลิตตัวนี้นะคะ ฟอกเสร็จแล้วต้องไปย้อมสี ย้อมสีเสร็จแล้วก็ต้องมาทำเป็นเส้นๆ เครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆนะคะ จะต้องเป็นเครื่องไม้เครื่องมือมาตรฐานงานก่อสร้าง คือแต่ละตัวต้องแพงหมด เพราะว่าหนังปลากระเบนอ่ะมันแข็งแรงมากอยู่ดีๆมาผลิตไม่ได้ และน้องเอกจะบอกกับพี่ว่าทีมงานที่ผลิตปลากระเบนรุ่นนี้นะคะ เป็นทีมงานอันดับหนึ่งของประเทศไทย ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ไม่มีที่ไหนด้วย นี่คืองานที่ยากที่สุดในบรรดาหนังปลากระเบน ด้านในเป็นหนังวัวแท้นะคะ หนังวัวแท้พี่ๆดูนะ ช่องใส่บัตรต่างๆ ก็จะมีความสวยงามแล้วก็เรียบหรู ใช้งานด้านในเนี่ยมันก็จะแบบ ดึงเข้าดึงออกมันไม่มีปัญหาเรื่องของการฉีกขาด เพราะว่าซับในที่เป็นหนังแท้มันก็จะแข็งแรงมากนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ คือสีน้ำเงิน สีต่อไปคือสีน้ำเงิน นี่คืองานที่มีความแวววาวที่สุดในบรรดาหนังปลากระเบนนะคะ ที่เห็นแวววาวแบบนี้ก็คือฝีมือล้วนๆ พี่ๆขานำมาเรียงแต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ละเส้นในประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีใครลอกเลียนแบบได้เลย ซึ่งแฟชั่นแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างถ้าเป็นยุโรปเนี่ยเขาจะชอบแบบสีแบบเรียบหรูใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นดูไบพี่ๆเคยเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือเครื่องประดับเขาจะแบบชอบอะไรที่แบบเวอร์วังวิบวับวิบวับระยิบระยับเนี่ยแถบ ตะวันออกกลางเนี่ยจะชอบมาก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ปกติส่งที่ดูไบเท่านั้น เห็นสวยๆเงาเงาแบบนี้กว่าจะได้มาแต่ละใบพี่ๆผลิตแต่ละทีใช้เวลามากกว่าครึ่งปี กว่าจะได้แต่ละรุ่น ราคาเพียง 2,100 บาท ถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋ก็จะ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลย มาต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีแดงสด นี่เป็นอีกหนึ่งงานที่พี่ๆ ถ้าชื่นชอบงาน Limited Edition มีไม่กี่ใบบนโลกใบนี้น้องเอ๋ขอแนะนำรุ่นนี้ค่ะ จำนวนจำกัด ผลิตจากคนเก่งระดับประเทศเก่งที่สุดในประเทศด้วย ไม่ใช่ใครที่จะทำงานตัวนี้ได้ นะคะ ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ในราคาเพียงใบละ 2,100 บาท พี่ๆได้ สินค้า limited ที่มีจำนวนจำกัดไปครอบครอง แล้วสวยโดดเด่นสะกดสายตาผู้คนทั่วโลกเป็นงานผลิตส่งออกงานขึ้นห้างนะคะ ไม่เหมือนใคร ถ้าชอบงานหายากผลิตจากคนที่เก่งระดับประเทศแล้วก็พี่ๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ต่อไปค่ะสีชมพู รุ่นนี้นะคะ เอาไว้ใส่เงินใส่บัตรนะคะ ใส่เงินใส่บัตรแล้วเขาจะมีช่องซิปข้างในตรงนี้ค่ะ เอาไว้ใส่เหรียญได้ และรุ่นนี้นะคะ มีช่องล้วงลึกเอาไว้ซุกเงินได้ด้วย 2,100 บาท มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วน้องเอ๋ยมีของแถมให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิม ของแถมก็จะเป็น ขาจระเข้แท้นะคะ ขาจระเข้แท้ อยากได้ใบไหนทักมาหาน้องเอ๋นะคะ ทักมาเลย นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สุดแสนพิเศษมาก สวยงดงามมาก หาราคาแบบนี้ก็หาไม่ได้แล้ว <laughs> ยากที่สุดแล้วนะคะพี่ๆค่ะ น้องเอ๋อยากให้ลองอยากให้สัมผัสงานของคนไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกความละเอียดความปราณีตของคนไทยเนี่ยพี่ๆไม่แพ้ใครจริงๆ จะเป็นงานผ้าไทยชุดไทยเห็นไหมคะ ความละเอียดไม่เหมือนใคร เอกลักษณ์ของบ้านเรานี่คือมีอะไรโดดเด่นเยอะแยะมากมายฝีมือของคนไทยเนี่ยสวยงามนะคะ ปราณีตมากๆด้วย ชอบใบไหนทักมาได้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋นะคะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ